ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะเราก็อยู่ในร้านของ Dzeed Shop กันอีกแล้วนะครับผมอ่าอยากจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านค้าขายรหัสไก่ตันราคาถูกนะผมก็ร้านของเราเนี่ยจดเป็นทะเบียนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะบอกว่าน้องๆจะว่าเอ้าร้านของเราร้านพี่ไอเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่มันน้องคนที่ถามไม่ใช่ร้านพี่นะคือพี่อ่านตามสคริปต์ผมนี่สคริปต์นี่นะอ่านตามเฉยๆเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะว่าร้านเนี่ยเป็นร้านของพี่ซีดนะครับผมก็จะมีขายทั้งของ Blox Fruits นะฮะ All Star แล้วก็ Anime Defender นะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาสุ่มกันเนาะก็เหมือนเดิมนะพี่ไอครับมีแจกโค้ดอีกหรือเปล่าบอกว่า อี พี นี้ไม่มีนะฮะใจเย็นก่อนเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆแหละติดตามไหมติดตามไหมติดตามแล้วกดไลค์คลิปนี้นะเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับผมอ่าไม่ต้องรีบสำหรับใครเป็นสายฟรีก็แบบเออรอพี่แจกโค้ดเก็บทีละเก้าบาทออมนิดออมหน่อยใช่ไหมเก็บประมาณห้าคลิปอ่ะห้าครั้งอ่ะเออสุ่มสุ่มได้ของเอ้ยเกือบห้าครั้งเนี่ยหกครั้งได้สามารถสุ่มรหัสได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะเออใช่ไหมล่ะค่อยๆออมทีละนิดทีละนิดไงสายฟรีอยู่ได้บอกเลยสายฟรีอยู่ได้ก็เหมือนกันเล่นเกมอ่ะเก็บเวลาเกมอ่ะบางคนเก็บเป็นเดือนนะค่อยมาเปิดเกมอะไรแบบเนี้ยเออเก็บของออมไว้เดือนหนึ่งอ่ะแล้วค่อยมาเปิดทีเดียวอ่ะประมาณนั้นนะคล้ายๆกันนะครับผมมาเดี๋ยวพี่มารีวิวคร่าวๆเหมือนเดิมมาสำหรับใครที่เป็นอ่าผู้เล่นใหม่หรือคนที่ไม่รู้จักผมคนดูใหม่เนาะก็ Blox Fruits เนี่ยมีอะไรบ้างโอ้หมุนติ้วๆเลยก็ Blox Fruits ของเราก็จะมีไก่ตันเผา วี ซี บริการฟาร์มบริการ game pass กดผลปีศาจประมาณนี้เลยนะผมอ่ากดสำหรับของสำหรับของไก่ตันก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอันนี้จะเป็นรหัสซื้อนะฮะอ่านี่รหัสซื้อเนาะคือการตีรหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับใครที่งบน้อยแต่ก็อยากสุ่มก็อยู่ข้างล่างนี้อ่าบอกว่ามีเกลือนะโอกาสเกลือเนี่ยโอ้ยพี่เอ๊ะครับโอกาสเกลือมันมีเกลือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมไม่ใช่นะเนาะโอกาสเกลือน้องๆยังมีประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เออเออหยอกหยอกอันนี้สำหรับส่วนตัวก็น่าจะประมาณนั่นแหละเออมันก็ได้อยู่อ่ะเออมันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยนะมั้งเออแนะนำก็ให้สุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าข้างบนแบบเนี้ยเออน่าจะคุ้มกว่าเออแนะนำนะก็ไปต่อไปก็เป็น All Star นะสำหรับใครยังเล่นอยู่ตอนนี้ไม่เคยเห็น All Star แล้วมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็พี่จะเข้าแบบตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันถ้าใครอยากดูดูเว็บเต็มๆก็พี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วอ่ะพี่จะเข้าดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะก็อะไรอะร้อยยี่สิบเก้าบาททำไมนี่หกสิบเก้าลดราคาเหรอเฮ้ยน้องๆต้องซื้อแล้วว่ะไก่โลกสองเออต้องซื้อแล้วเนี่ยเอ้ยมันมันไม่แพงไม่แพง <laughs> ไม่แพงโอเคก็บอกเลยว่าก็แนะนำสุ่มเหมือนเดิมเออแนะนำแบบให้ซื้อสุ่มแบบเนี้ยอ่าได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไอพวกมีเกลือก็สุ่มได้อ่าสำหรับใครงบน้อยเอามาสุ่มเล่นขำๆได้นะเออที่แนะพี่แนะนำก็แบบรหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับผมอ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็น Anime Defender นะฮะก็ไปโอ้ยกระเหนี่ยกระตุกยา <laughs> รู้สึกคอมหน่วงๆไงไม่รู้อ่ะ เออรู้สึกคอมจะตาย ก็บอกเลยว่าพี่สุ่มมาหมดแล้ว ก็เราจะมาสุ่มเล่นๆละกัน ก็เดี๋ยวมาโชว์กันหน่อย เออ แล้วก็ลืมไปว่าได้ไหมน้องๆมีประกาศโหวตอยู่พี่ติดอีกรอบนึงก็ได้นะ ตอนนี้เราจะมีกิจกรรมแจกรหัสนะครับผม ก็ตอนนี้แค่ประกาศโหวตว่าอ่าอยากแจกรหัส map อะไร ตอนนี้ Anime Defender นำโด่งเลยโอ้โห คนโหวตเป็นร้อยอ่ะ ถือว่ามีคนร่วมเล่นสนุกเยอะมาก เดี๋ยวพี่จะปิดประมาณสักวันที่สิบแล้วกัน อ่าแต่ยังไม่แจ้งนะ สักวันที่สิบพี่จะปิดแล้วก็มีประกาศโหวตอีก อย่างเช่น Anime Defender ได้เนาะ ก็จะมาสุ่มนะของไอ้พวกนี้แหละ เออ <laughs> พวกนี้แหละ เออพี่ไอ้ครับทำไมมันน้อยจังเลยทำไมไม่แจกแบบเป็นร้อย นี่พวกนี้นะครับ ก็เอาเงินมา <laughs> เอาเงินมาดิ เออ เงินมาดิ เออ ก็ไม่มีตังค์แล้วเนาะ น้องสุ่มมันนี้ดีกว่า คือแบบว่าสมมติพี่สุ่มหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้ไคจูเนี่ย เออ น้องก็เอาไปเลย เออ ใช่ไหมล่ะ ก็ไป ก็ เราจะสุ่มอะไรดี อันนี้สุ่มมาหมดละ เออ สุ่มยี่สิบเก้าโชว์ดีไหมเออยี่สิบเก้าบาทไม่โชว์ คลิปนี้ก็บอกว่าพี่ไอ้ครับเงินลดก็ เออ ก็สุ่มเล่นไปบางรอบนะ มันก็ขำๆอ่ะ เออ นอกรอบ ก็นี้แล้วกันซองจินวูยี่สิบเก้าเครดิต อ่าสำหรับใครจะลองโอกาสได้ซองจินวูในแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผม มีโอกาสได้เพชรประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เลเวลก็ สิบถึงห้าสิบ นะครับซองจินวูเราเล่นแล้วเนาะ เนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย เออ เดี๋ยวรอก่อน รอ รอก่อนยังไม่ถึงเวลา รู้สึกว่ารอนานๆกว่านี้เดี๋ยวโอกาสเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้น เออ อันนี้มันดูสิมันแค่ เดี๋ยวมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในเว็บนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ What What the fuck What เดี๋ยว ตกลงมันห้าหรือหนึ่งวะ ว่าละ เนี่ยมันหลอกดาวเราเห็นไหม ตอนแรกเราอ่านแต่นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เออ อันนี้มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ มันหลอกดาว เออว่า มันหลอกดาวเรา เอ้ย อย่าเพิ่งสุ่ม เอาถูกๆไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเนี้ยเอาไว้สุ่มให้น้องๆรอบหน้ารอบหน้า ก็ ไป เฮ้ยโอ้โหได้รหัสเว้ย เออ ก็มันได้อยู่แล้วเออหยอกหยอกมันได้อยู่แล้วทีเนี้ยมันการันตีรหัสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมสำหรับคนที่ตกใจ เฮ้ยไอ้โกงหรือเปล่า บั๊กหรือเปล่า ก็บอกว่ามันได้รหัสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่ข้างในอ่ะ เราต้องไปสุ่มข้างในไส้ในว่ามันมีซองกินวูหรือเปล่า เป็นไส้ในไง เออ เผื่อเราจะได้แบบ เออไคจูก็ได้ <laughs> เออไม่แน่ใจ ก็ไป ไปดูกันว่าเราได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ผมเราก็อยู่รหัสที่เราสุ่มได้กันแล้วนี่ ก็มาดูจากหน้าต่างแล้วหรือว่าเพชรประมาณหมื่นสี่นะโอ้โหเยอะนะเพชรเยอะนะสุ่มได้มันเลยนะหมื่นสี่เนี่ยซีซั่นมีอะไรปะโอ้มีคนรับแล้วพี่ไม่กดรับเลยนะอ่ะดู item ก่อนเดี๋ยวเพิ่งดูหน่อยเก็บไว้ก่อน item เฮ้ยมีของพิเศษด้วยว่ะเฮ้ยลูกแก้ววิญญาณมันคืออะไรวะ เออไม่ได้เล่นนะดิอันนี้จะมีกว่าของแจกแล้วจำได้เรื่องสูงสุดใช้ได้หรอ เปิดใช้ดีไหมอย่าพึ่งแล้วกันก็เอาไว้เอาเอาไว้เอาไว้ ไว้ขายไว้ขาย เออหยอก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 ไอ้เรื่องก่อนที่กันอาจจะไว้ทำกำไร แบบตาเป็นประกายอ่า ก็อ่า quest อ่าไม่มีกิวโนเว ดูจากสามตัวล่างละ บอกเลยว่าเนี่ยดูดีเลเวลสามสิบสามมีโอกาสได้เยอะมากถ้าส่วนใหญ่อะที่คนที่เป็นรหัสไก่ได้เป็นเป็น trick นะบอกเลย trick ถ้าเราสุ่มปุ๊บรหัสเลเวลสามสิบสามเนี่ยโอกาสเราจะได้ตัวดีเทพอะโอกาสเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเออไม่ไงล่ะหยอกหยอกไม่รู้เหมือนกันเออก็มาดูหน่อยหน่วยเฮ้ย มีสวย yes โอ้
Oh my god! Wow!
อุ้ยคุ้มคุ้ม <laughs> เป็นไงล่ะอุ้ยเธอเสียงกันไปตอนนี้ดึกนะลืมลืมลืมขออภัยนะครับผมขออภัยที่คนข้างห้องด้วยนะอันนี้มันดึกมาก <laughs> เออไม่เป็นไรก็คุ้มจัดเยอะแค่แต่เป็นเลเวลหนึ่งอะสิเหมือนว่าเป็นรหัสนี้เหมือนเป็นรหัสไก่แบบเพิ่งสุ่มได้แล้วก็เอามาแจกเลยปะเออนั่นแหละดูดิ เฮ้ยมันก็เท่นะแต่ทำไมซองจินอูบางตัวมีออร่านะออร่าแดงๆแบบน่ากลัวอันนี้เป็นซองจินอูแบบระดับเกรดล่างๆไหมเนี่ยเออก็จิบกระบาดก็ถือว่าคุ้มแล้วเนาะเออใช่ไหมโอ้ยมันออกง่ายอยู่ปะเออมันโอกาสมันออกง่ายไหมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่ายุคนี้มันออกง่ายหรือยังตอนนี้มันหายไปแล้วเด็ก ไม่มีให้สุ่มแล้วใช่ไหมอะใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ standard คืออยากสุ่มอยู่นะแต่เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ฟันกับไร <laughs> เออเออมันไม่มีอะไรเลยเหรอก็เดี๋ยวเล่นซองจินอูสักหน่อยเดี๋ยวมันเล่นน้ำยึดเคโคตรเท่เลยดิ ชุดเราแบบหืมเท่จัดเอาตัวอื่นได้ไหม เออเอาตัวแบบเท่ๆหน่อยเนี่ยเนี่ยใส่ชุดไม่ได้หรอโอ้ต้องเป็นแบบการ์ดสีแดงอย่างนี้เลยใส่ชุดได้โอ้โห อยากใส่ปีกแบบนี้เท่กว่านะ <laughs> มันไม่เป็นไรเล่นสักรอบหน่อยแล้วกันมาไหนดูซิเล่นถึงด่านไหนละก็ เปลี่ยนเป็นยักยักยักอันด่านที่ห้าที่หกอันสองไงยักยักหน่อย โอเค เออเริ่มกันเลยดูสิเราจะไหวกันหรือเปล่า ว่าว่าซองจินบูเอ้ยลืมเอาจินซองจินบูใส่ด้วยว่ะ <laughs> มาตอนนี้ที่ได้เปลี่ยนด่านละแล้วก็เอาซองจินวูใส่มาเรียบร้อยตอนนี้ไม่ลืมแน่นอนแล้วด่านนี้เล่นยังไงวะเนี่ยเออด่านนี้เล่นไงอ่ะอันนี้เป็นด่านที่สองนะไหนวะอ๋ออยู่นี่เหรอไอพวกม็อบกระปรอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันกูเรียกตัวนี้นี่สีทองสีทองน่าจะเท่ริมารุใช่ไหมวะไม่ใช่เหมือนไอ้ลูกน้องริมารุอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะอ่าชิออนนะน่าจะเป็นชิออนปะหน้าคล้ายชิออนมากแต่แม่ชิออนไม่มีปีกอะดิไหนดูซิอาจจะทำแบบหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ก็ได้เดี๋ยว what คืออะไรโอ้ยคูณสามได้กูเร่งเลย โอ้กูต้องเสียตังค์คูณสามไม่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 เออลืมไปรหัสนี้ไม่มีนี่ว่ะอ๋อแอนิเมชันไม่มีหรอเฮ้ย นี่ไง ปิดจริงด้วยนี่โอ้เจ๊เฮ้ยโคตรเท่เดี๋ยวเอาไปเอาไปไป เฮ้ยโอ้โห ไอ้เรื่องสีฟูโคตรเท่เลยดูดูใกล้ๆนี่ไอ้ทุบโอ้ยถ้ากระโดดอย่างเท่เลยว่ะ เอ้ยจะยัดนี่โคตรเฟี้ยว เอ้ยต้องคิดดูปกติเราร่างร่างที่เราเล่นอ่ะไอ้คลิปรีวิวรอบนั้นอ่ะมันไม่มีท่าโดดปะมันไม่คุ้นเลยอ่ะลอง up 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 ไอ้ตันเลย อ่าลองลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh my god! Wow!
เย้อุ้ยเหมือนเปลี่ยนชุดด้วยเอาแล้วเปลี่ยนชุดด้วยนี่เหมือนกันเลยนี่ นี่โอ้เยสเยสแล้วกูไม่ได้ดูตัวนี้เลย <laughs> skill เหี้ยอะไรไม่รู้ เออไปปิดนี่เองว่าอยู่ เออเดี๋ยวลอง up ตันๆดูดิมันจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เอ้ยตอนนี้ cooldown เท่าไหร่ cooldown skill ประมาณ หกจุดหกวิเหรอถ้า up ไปจะเป็น cooldown เพิ่มขึ้นแต่ damage ก็จะเพิ่มมาสี่ร้อย เอ้ยแต่ตัวที่เรามันเก่งกว่าปะไอ้ตอนนั้น damage ไปสี่หมื่นเลยนะไอ้ตัวอะไรอะคลิปที่แล้วอะ ดูคลิปอะไรไปวะจำไม่ได้ละ <laughs> เอ้ยตัวนั้นมันเก่งกว่านี้เอ้ยโกโจใช่แต่โกโจเราเก่งกว่าเนาะเออโกโจเรามัน damage สองหมื่นอะเอ้ยนี่มันเพิ่งเลเวลหนึ่งไงเออใช่เยสเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเย้ เฮ้ยโคตรเท่ มึงเท่เกินมึงเท่ไปพี่นี่นี่ โอ้ย มึงก็เท่ไป โอ้โหโอ้ยเท่อันนี้เท่จริงเดี๋ยวเราเรียนตัวนี้ใกล้ๆอ่ะแป๊บนึงนะไอ้ตัวนี้เนรเทศมันทิ้งก่อนขายเนรเทศก่อนทำอะไรน้อง นี่โอ้เป็นการอ๋อชาร์จชาร์จพลังใส่อย่างนี้โอเค ถ้า up ต่อน่าจะเท่กว่านี้นะตัวเนี้ยก็ก็ไม่พี่ up พี่เน้นซองจินวูอย่างเดียวอันนี้เวลด่านหนึ่งเนาะเออไม่แปลกไม่แปลกอันนี้ด่านหนึ่งชิวชิวซองจินวูบอกเก็บเรียบซองจินเราแม่งตึงเฮีย โอเคก็จะจบแล้วแหละก้าสำหรับคลิปนี้ก้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจผมซองจินวูของเราด้วยแล้วกันนะถ้าใครอยากสุ่มเหมือนพี่เนาะพี่ทิ้งลิงก์ไปแล้วนะสุ่มเล่นๆขำๆราคาไม่แพงผมแบบรหัสได้รหัสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออนี่ผ่านแล้วแป๊บเดียวไหมเออก็ครับแต่ว่าพี่ไอ้ครับรีบแจกหน่อยได้ได้วันที่สิบเดี๋ยวพี่ปิดรับโหวตนะวันที่สิบเตือบอกแล้ววันที่สิบจะปิดรับโหวตแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดต่อไปเนี่ยพี่จะเปิดโหวตให้ว่าไอ้จะเลือกอันไหนในการสุ่มนะอย่างเช่น Anime Defenders ที่บอกแล้วสาม สามตัวแรกให้เลือกนะฮะว่าจะเอารหัสอะไรเราก็จะสุ่มนะมาแจกอาจจะแจกสองรหัสก็ได้นะเออถ้าไลค์เยอะ แชร์เยอะติดตามเยอะอะไรแบบนี้จะจัดให้สองรหัสเลยแต่ถ้าต้องดูคนด้วยนะถ้าลงคลิปแบบเออลงคลิปแบบเออจะมาแจกเงี้ยคนดูน้อยคนกดไลค์น้อยนะเออก็จะแจกแค่รหัสเดียวคนลถ้าถ้ามีคนเล่นกิจกรรมเยอะๆเอาประมาณสักเท่าไหร่สิบห้าคนเอาสักสิบคนอะเอาสิบสองขึ้นเอาสิบสองคนดีกว่าสิบสองคนขึ้นเดี๋ยวแจกสองรหัสเลยเออถ้ามีห้าหกเจ็ดคนละหนึ่งรหัสพอแล้วอ่าเหมือนรอบที่แล้วคนเล่นประมาณกี่คนนะห้าหกคนอะแล้วคนไม่ทักมาทางเพจส่งหลักฐานอะส่งมาแค่สามสี่คนเองเออเห็นไหมคนเล่นน้อยเออขอสิบสองคนขึ้นแล้วแจกสองรหัสเลยนะครับผมโอเคครับก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยครับบ๊ายบาย